ถ่ายคุณถ่ายไว้เลยนี่ ถ่าย story ได้เลยผมเนี่ยนี่
ตอนเราซื้อมามันไม่ตายนะอ๋อตอนนี้โอเคแล้ว
คนใต้หัวใจอีสาน
เชฟนิกกี้นะครับ
ทำได้เห็นเป็นเรื่องทุกทีอ่ะ ครอบครัวเขาแตกมากี่คน แต่เรามีอาหารทะเลเยอะมากเลยนะ มีกั้งด้วย โอ้ยขี้มูกขี้มูกขี้มูกเฮียมากขี้มูก คุณแม่รับมาหนึ่งสองสามคุณแม่รับคุณแม่รับ คุณแม่รับโอเคไปท้องไปท้องไป ท้องไปไปท้องไปท้องโอเค ไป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 
ไม่จมไม่จมไม่จม
ตรงได้ลูกเออ เออ
Take a video.
ไหนล่ะ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้โห